สวัสดีครับกุ๊กกัก Channel ครับวันนี้กุ๊กกัก Channel พาคุณผู้ชมมาที่ วัดมหาวนารามนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาสักการะพระเจ้าใหญ่พระเจ้าอินแปงนะครับ ข้างในจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศโดยรอบวัดมหาวนารามนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ภายในอุโบสถก็จะมีพระเจ้าอินแปงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกราบสักการะกันนะครับ นี่ก็จะเป็นพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับ ของวัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่เรามากราบสักการะวันนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตนผู้พิทักษ์รักษาพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับ ประดิษฐานณทับหลังพระวิหารนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบโบสถ์ของพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับ วันนี้ มีฝนตกเล็กน้อยนะครับ ก็จะแฉะๆนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องสักการะท้าวเวสสุวรรณที่กุ๊กกักนำมาถวายนะครับ นี่ก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาดูกันว่าเลขธูปที่เรา ขอพรจากท่านท้าวเวสสุวรรณจะได้เลขอะไรนะครับ มาลุ้นกันครับคุณผู้ชมว่าตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไรนะครับ กุ๊กกัก Channel ว่าน่าจะเป็นสองนะครับ